สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พาทุกท่านมาที่โรงอาหารกลางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับ แต่ว่ากิจกรรมของน้องนักศึกษาคณะศิลปประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ ไม่หยุดครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นการประกวดระดับประเทศนะครับ การประกวดวาดภาพ street art นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับ ท่านอาจารย์ผู้ควบคุมนะครับ ซึ่งเป็นรองคณบดีฝ่าย วิชาการและวิจัยนะครับ ท่านอาจารย์เทพิน ศรีวรสูตรนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะขอเพิ่มเติมหน่อยตอนนี้น้องๆกำลังทำกิจกรรมวาดภาพเพิ่มเติมข้อมูลโครงการนี้หน่อยครับ
อืมโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ อ่า เขาเรียกว่ามีเวทีในการประกวดวาดภาพของประเทศไทยเลย
อืม
ซึ่งมหาวิทยาลัยอุบลนะคะ โดยคณะศิลปประยุกต์เป็นตัวแทนนะคะของน้องๆนักศึกษาทีม ประมาณ สิบ คนส่งผลงาน
อือฮึ ครับ
เข้าประกวดในครั้งนี้ ซึ่งกระทรวงอวนะคะเป็น ผู้สนับสนุนหลักในโครงการนี้ ซึ่งในตัวโครงการเนี่ยเด็กๆเขาก็มีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะ นำไอเดียในเรื่องของประเพณี วัฒนธรรมสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุบล
อืม
สู่ในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าให้เป็นที่รู้จักผ่าน การประกวดหรือภาพวาดเหล่านี้ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้สัมผัสกับเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมที่สำคัญของจังหวัดอุบลสู่ต่างประเทศ ซึ่งก็จะเป็นคอนเซปต์ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยที่ที่ ในเรื่องของประเทศไทยส่งเสริมในเรื่องนี้อยู่อะค่ะ
ที่อาจารย์บอกว่า ของอวเป็นหน่วยงานผู้จัดนะครับแล้วมีมี
หน่วยงาน ผู้สนับสนุนหลักค่ะ
มหาวิทยาลัยหรือว่าสถาบันไหนบ้างที่ประกวดครับ
อ๋อ
รูปแบบเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้รูปแบบของการประกวดเนี่ยจะเป็นทั่วประเทศที่มีมหามหาวิทยาลัยที่มีคณะที่เกี่ยวข้องกับศิลปะหรือว่าออกแบบ
อืมครับ
นะคะก็จะส่งเด็กเข้าร่วมประกวดนะคะทุกมหาลัยหลายมหาลัยเลยน่าจะ มากกว่า ห้าสิบ มหาวิทยาลัยนะคะ
ครับ
ตอนนี้กองประกวดใหญ่ที่เปิดงานไปเมื่อวานอยู่ที่สยาม
อืม
ซึ่งมีมหาวิทยาลัยที่อยู่แถวแถวกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเข้าร่วมประกวดกว่า สิบ มหาลัยเลยทีเดียวแถวย่านสยามค่ะตอนนี้ก็กำลังวาดภาพประกวด คือเขาจะวาดภาพประกวดพร้อมกันทั่วประเทศเมื่อวานและวันนี้สองวันค่ะ
ครับ เอากำหนดสองวัน
สองวันสิ้นสุดวันนี้ค่ะ
แล้วมีส่งงานยังไงอะครับ
เวลาส่งงานก็คือให้ถ่ายคลิปวิดีโอสองคลิปในการส่งงานแล้วก็ภาพพร้อมภาพนิ่มภาพภาพนิ่งนะคะเข้า เขาเรียกว่าให้กับกองประกวดอะค่ะโดยตรงค่ะ
อืม แล้วเขาก็จะมีคณะกรรมการตัดสิน
กับคณะกรรมการคัดเลือกค่ะกองกลางแล้วก็
อ่าฮะ
เมื่อคัดเลือกเสร็จถ้าเกิดมหาวิทยาลัยไหนเข้ารอบก็ต้องเอาผลงานที่ติดอยู่ตรงเนี้ย
อ่าฮะ
ส่งเข้าร่วมประกวด ต่อหรือว่าไปโชว์ที่กรุงเทพต่ออะค่ะประมาณนี้
ครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของ
อ่า
ซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละจังหวัด
ใช่ค่ะส่งเสริม
อืม
ศิลปวัฒนธรรมชุมชนอ่า
ชื่อชื่องานอะไรนะครับธีมของงานเป็นยังไงบ้าง
ธีมของงานก็คือ Dream of Thailand ค่ะซึ่งของเราจะเป็นอ่าเหมือนจังหวัดอุบลส่งเสริมการท่องเที่ยวอ่าซอฟต์พาวเวอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
อ๋อ อ่าฮะ ครับ แล้วน้องๆนักศึกษาที่มาวาดตอนนี้คือเขาหนึ่งทีม แล้วก็
หนึ่งทีมประมาณสิบเขาให้สิบถึงยี่สิบคนนะคะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ อ่า ที่บอกว่า street art ต้องเป็นงานศิลปะยังไงบ้างอะครับ
street art ก็คืองานศิลปะที่ เป็นการเผยแพร่ให้ชุมชนหรือว่าผู้คนได้มีส่วนร่วมในการรับชมศิลปะความสวยงามของศิลปะที่นักศึกษาได้แสดงออกมาแล้วก็เป็นงานศิลปะที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าติดไว้หรือว่าโชว์ไว้ค่อนข้างถาวร
อืม อืมแล้วเดี๋ยวแบบนี้เราจะมี
โดยปกติจะมีผนังเนาะเขียนวาดภาพบนผนังด้วยสเปรย์หรือว่าการวาดภาพแบบ
อืม
paint แบบนี้นะคะแต่ว่าในในในลักษณะครั้งนี้เขาก็จะเป็นลักษณะแบบให้วาดบนแผ่นแผ่นไม้อัดนะคะเพื่อว่าเราจะได้สามารถ
อืม
นำไปแสดงผลงานที่กรุงเทพได้อะค่ะหรือถอนได้
อืม พูดง่ายๆก็คือทุกมหาวิทยาลัยต้องเป็นแบบเดียวกันหมดเลยเป็นไม้อัด
ใช่ค่ะ
สี่แผ่นนี้
ใช่ค่ะเป็นแบบนี้หมดใช้ไม้อัดหมดไม่มีไม่มีกำแพงค่ะเพราะว่าต้องเคลื่อนย้ายผลงานเข้าไปแสดงเทพต่อค่ะ
อ่า ครับ ครับแล้วการมีส่วนร่วมของชุมชนก็คือ นักศึกษามอวนสามารถมาดูได้ใช่ไหมตรงนี้ประชาชนทั่วไป
ใช่ค่ะคนที่มาทานข้าวอยู่ที่โรงอาหารหรือตอนนี้เราประชาสัมพันธ์ในจังหวัดอุบลใครอยากมาดูผลงานของเด็กๆมาให้กำลังใจเนี่ยมาได้เลยค่ะ
อ่าฮะ ครับ
ที่โรงอาหารที่มหาวิทยาลัยอุบลค่ะ
ครับโดยสำนักบริหารทรัพย์สินและสิทธิประโยชน์ก็เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดแสดงผลงานตรงนี้นะครับเพิ่มเติมหน่อยครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เทพินครับ ที่อยากให้อาจารย์นำเสนอดูข้อมูลหน่อยจริงๆจริงๆนักศึกษาเรานี่
อืม
มีแบ่งหน้าที่กันไหมว่าทำหรือว่าออกแบบหรือว่าช่วยช่วยหน้าที่ช่วยงานกันยังไงมีหัวหน้าทีมไหม
หัวหน้าทีมอ่าน้องมนนะคะน้องมนหันมาหน่อยน้องมนน้องมนเป็นหัวหน้าทีมนะคะ
ไหนไหนอยู่ไหม อ๋อสวัสดีจ้า
ในการ คิดคอนเซปต์แล้วก็ร่างภาพ
อืม
แล้วก็มีอีกคนนึงนะคะช่วยร่างภาพน้องการ์ดน้องการ์ดหันมาหน่อยลูก
อ่าฮะโอ้โห
น้องการ์ดนะคะช่วยร่างภาพน้องการ์ดเนี่ยเขาจะร่างภาพเกี่ยวกับโซนนี้นะคะก็คือเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอุบลเช่นสามพันโบกนะคะแม่น้ำสองสี
อ่าฮะ
หรือว่า
อืม
ผาแต้ม
อือฮึ
นะคะสถานที่ท่องเที่ยวของเราหรือว่าเทียนพรรษา แล้วก็ในส่วนของวัฒนธรรมการกินนะคะก็จะมีพวกหมูยอหรือว่าก๋วยจั๊บ
อือฮึ ครับ
นะคะที่เป็นตัวสื่อสาร เรื่องของประเพณีของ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 อุบลรวมถึงน้อง น้อนหรือว่าน้องเหราของเขมราชนะคะที่ที่กำลัง
อ๋อนี่ไง
ดังหรือว่านักท่องเที่ยวชอบไปถ่ายรูปกับกับน้อนน่าน่ารักน่ารักนะคะเราก็เอามาเป็นไฮไลท์ของงานนี้ด้วยฝั่งนี้จะเป็นน้ำน้ำตกนะคะภูจองนายอยเทียนพรรษายักษ์ของเราที่แกะสลักนะคะซึ่งน้องกำลังลงเรื่องของรายละเอียดของเทียนอยู่นะคะแล้วก็
ครับ ครับ อือฮึ
ตรงกลางจะเป็นตัวแทนนักท่องเที่ยวก็คือเป็นฝรั่งสองคนผู้หญิงกับผู้ชายที่เหมือนกับมาเที่ยวประเทศไทยและจังหวัดอุบลนะคะแล้วก็เหมือนการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองนะคะ
อ๋อ อ่าฮะ ครับเดี๋ยวเขาคุยกับน้องมนต์หน่อยน้องมนต์มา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 เออหัวหน้าทีมต้องพูดเก่งแน่ๆนะครับ
อ่า <laughs>
อ่า
พูดถึงมาสคอต
สวัสดีจ้าน้องมนต์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปีไหนแล้วอ่ะแนะนำตัวกันหน่อย
ค่ะ ชื่อบนนะคะ นางสาววิมลณัฐ กาลพาสตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่คณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะ เรียนที่สาขาดิจิทัลอาร์ตและการออกแบบค่ะ
ปีไหนแล้ว
เอ่อกำลังจะขึ้นปีสี่ค่ะ
อ๋อปีสี่โอ้ยพี่ใหญ่เลยนะเนี่ยแล้ววันนี้ทำหน้าที่เป็นอะไรทำหน้าที่ในงานนี้เราทำหน้าที่อะไรครับ
ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นการดูแลภาพรวมค่ะ ก็จะแบ่ง
อ๋อหัวหน้าทีม
ค่ะ ก็จะ
อืม
แบ่งอ่างานให้น้องเป็นสัดเป็นส่วนเพื่อที่จะว่าทำเอ่อเราจะได้ทำงานอย่างเป็นระบบแล้วก็ภาพออกมาสวยสมบูรณ์ที่สุดค่ะ
อืม แล้วน้องมน งานที่ออกมาตรงนี้เป็นไงในภาพรวมเป็นที่พอใจไหม
เอ่อ หนูรู้สึกว่าหนูพอใจและหนูก็ภูมิใจมากค่ะเพราะว่าหนูกับน้องๆช่วยกันทำด้วยใจจริงๆค่ะ
อืม
เอ่อแล้วก็อยากจะให้ภาพนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ที่ที่ดีที่สุดที่ทีมหนูทำค่ะ
อืม ถ้ากรรมการเขาดูแล้วสนงานผลสนใจผลงานเฮ้ยชื่นชอบมากของเรานี้โดดเด่นมากน้องมนคิดว่าอะไรทำให้กรรมการเอ่อดึงดูดใจกรรมการหรือผู้ชม
หนูคิดว่างานชิ้นนี้คืองานที่หนูตั้งใจนำเอาเอกลักษณ์ที่สำคัญมาเป็นตัวมาสคอตแล้วก็เอ่อมาแปลงเป็นตัวมาสคอตการ์ตูนน่ารักที่อาจจะเอ่อเข้าถึงได้กับทุกคนแล้วก็ดูปุ๊บแล้วก็รู้เลยว่าเป็นจังหวัดอุบลราชธานีก็คือดอกบัวสีชมพูค่ะ
งานชิ้นนี้ อือฮึ อ่านะเดี๋ยวนะนี่คือดอกบัวสีชมพูนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ความสนุกสนานอยู่ที่ที่ไหนบ้างอ๋อนี่นี่คือชาวต่างชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือเป็นนักท่องเที่ยวค่ะที่มาเที่ยวชม
อ่าฮะ อ่า
อ่าความสนุกสนานก็จะอยู่ตรงที่ว่ามีเด็กๆน้องๆที่เป็นเด็กพื้นบ้านเรานะคะก็จะมีใส่ใส่ผูกผ้าขาวม้าวิ่งเล่นด้วยความสนุกสนานความสดใสของ
อ่าฮะ อันนี้คือต่างชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ก็แบบเป็นตัวแทนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม อ่ะ มาพูดถึงหน่อยช่วงท้ายก็แล้วกันนะครับฝาก เอ่อ เชิญชวนผู้สนใจนะครับมาชมมาเป็นกำลังใจกับผลงานของเราหน่อย
ค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนคนที่สนใจหรือว่าอยากจะมาร่วมรับชมถ่ายภาพกับผลงานชิ้นนี้นะคะ ได้ที่โรงอาหารกลางหนึ่งของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้เลยค่ะ ทีมงานของพวกเรายินดีต้อนรับที่จะให้ทุกคนได้เข้ามา ร่วมรับชมถ่ายภาพแล้วก็ให้มาเป็นกำลังใจกับพวกเราได้ค่ะ
อือฮึ ขอบคุณใครบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องวันนี้ขอบคุณหน่อย
ค่ะ อันดับแรกหนูก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เทพินแก้ววรสูนะคะ ที่มอบโอกาสให้ทีมงานของพวกหนูหรือว่า พวกหนูทุกๆคนได้มามีส่วนร่วมในการออกแบบทำผลงานชิ้นนี้ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ ทางทีมแม่งานที่กรุงเทพค่ะ ที่ได้คิดโครงการที่ดีๆแบบนี้ให้พวกเราได้ มีเวทีได้แสดงฝีมือศักยภาพความสามารถค่ะ
อ่าขอบคุณน้องมนต์เช่นเดียวกันนะอ่าขอให้ผลงานของเรา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
เป็นที่ประทับใจแล้วก็ได้รับรางวัลนะครับขอบคุณมากเลยครับอ่ะทำงานต่อเลยนะเดี๋ยวขอดูหน้าค่าตาน้องๆหน่อยอ่าดูหน้าหน่อยชมหน้าหน่อยชมหน้าหน่อยโอ้โหเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม โอ้ไม่เหนื่อยนะมีความสุขดี ของเราด้วยนะครับโชว์หน้าหน่อยดูหน้าหน่อยโอ้โหปีไหนกันครับ
ปีสามแล้วค่ะ
ปีสาม ของเราล่ะ ของน้องล่ะ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน คนนี้ด้วยปีไหน เอาปีสามนะโอเคสวยงามมากผลงาน อีกนิดนึง ดูหน้าหน่อยศิลปินเป็นไงบ้าง อ่าปีไหนกันครับ
ปีสองค่ะ
ปีสอง
สองเหมือนกันค่ะ
เป็นไงมาวาดภาพระดับประเทศเลย
ก็รู้สึกดีค่ะ
อือฮึ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้แบบได้แสดงฝีมือ
อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวมาดูผลงานตอนเสร็จกันแล้วกันขอบคุณครับ นี่คือผลงาน วาดภาพนะครับ street art ของนักศึกษาคณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์เป็นการประกวดผลงานระดับประเทศนะครับโดย กระทรวงอวจัดขึ้นนะครับ แล้วก็ร่วมกับจังหวัดทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับ โดยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยคณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ได้จัดแสดงอยู่ที่โรงอาหารกลาง หนึ่งนะครับทุกคนทุกท่านสามารถมาติดตามชมได้นะครับลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ